จูนก็จะมีโจทย์เยอะมากให้เด็กแอดมินช่วยกันหา แต่ว่างานหลังบ้านอ่ะมันเยอะมาก อยากรู้แล้วว่าคู่แข่งตอนนี้เป็นใคร ในสังคมโซเชียลค่ะ เขาพูดถึงบนบูสยังไงบ้าง พวก description ต่างๆเนี่ยเราจะต้องใส่อะไรยังไง
ปกติถ้าแบบนี้บอกทีมงาน
พี่ก้องเอาจริงๆไหม
เออ
หนึ่งถึงสามวันค่ะ
อันนี้ภายในกี่วันครับ
ใช้เวลานานนิดนึงครับ ยี่สิบ นาที
ยี่สิบ นาที อันนี้คือนานแล้วนะคะ
<laughs> เราสามารถใช้ ChatGPT Agent เนี่ยได้ฟรีเลยนะครับ ความแตกต่างระหว่าง Agent กับ ChatGPT ปกติก็คือ ตอนนี้มันไปเปิดคอมพิวเตอร์โลกคู่ขนานมาแล้วนะครับ ไม่ได้จับเมาส์เลยนะครับ ไม่ได้จับ
อืม
โอ้ยนี่มันเข้าไป
คีย์บอร์ดเลยนะครับ
Lazada จริงๆด้วยไป
มันเข้าไป Lazada
Shopee ไป ไอ จี
ใช่ครับ นี่มันขยับเมาส์ขยับหาข้อมูล หาไปเอง คุณจูนพี่ก้องสามารถจะสั่งแบบนี้ให้มันทำเป็น schedule ได้ เช่นสมมุติเราบอกว่าทุกๆวันจันทร์เจ็ดโมงเช้า you ทำให้หน่อยดิ งานอะไรก็ตาม แล้วทีมงานต้องเปิดหน้าจอคอม เพื่อไปทำอะไรบางอย่าง Chat Agent สามารถทดแทนได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะวันนี้นะครับ
เปลี่ยนมาใช้ถุงขยะหูผูกฮีโร่ผูกง่ายหอมด้วย และวันนี้โบนบอส แล้วก็อาจารย์พี่งวงกลับมาพบกันอีกครั้ง เพราะว่าคราวที่แล้ว production ในราคาศูนย์บาท แต่วันนี้ธุรกิจจะเติบโตด้วย เอ ไอ จากอาจารย์พี่งวงจะเป็นอย่างไร ต้องให้โจทย์จากคุณจูนครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้น้องๆแอดมินเนี่ยมีจำนวนจำกัดมาก แต่ว่างานหลังบ้านอ่ะมันเยอะมากพี่ง้วน เช่นอยากรู้แล้วว่าคู่แข่งตอนนี้เป็นใคร แล้วในสังคมโซเชียลค่ะ เขาพูดถึงบนบูสยังไงบ้าง แล้วก็อยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำแบบพวก
อืม
description ต่างๆเนี่ยเราจะต้องใส่อะไรยังไง
ครับ
จูนก็จะมีโจทย์เยอะมากให้เด็กแอดมินช่วยกันหา
ครับ
ทีนี้เนี่ยใช้เวลาหนึ่งวันถึงสองวันเต็มกว่าจะเสร็จงานนั้นๆพี่ง้วนพอจะมีตัวช่วย
อืม อืม
โอ้โหคราวที่แล้วให้ เอ ไอ มาเป็น production
ค่ะ
คราวนี้ให้ เอ ไอ มาเป็นแอดมินและการตลาดเงี้ยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหครับ เกิดมาเป็น เอ ไอ ก็ต้องเป็นคู่หูเรานะครับคราวก่อนเนี่ยก็ช่วยเรื่องการทำ
ค่ะ
Sora สอง ได้นะครับ ปัจจุบันจะมีฟังก์ชัน Chat Agent ครับ ฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ต้องบอกก่อนว่าน่ากลัวมากครับคุณจูนพี่ก้อง เพราะมันเป็นฟังก์ชันที่ทดแทนงานอะไรก็แล้วแต่ที่จำเป็นต้องเปิดคอมพิวเตอร์แล้วต้องทำ เช่นเช็คสินค้าตัวจองตั๋ว หรือว่ามาเช็คว่าแอดมินตอบแชทเป็นยังไงหาข้อมูลอะไรเงี้ย งานเหล่านั้นนะครับ AI Agent สามารถทดแทนได้แล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการใช้งานครับทุกคนเทคนิคพิเศษอย่าลืมนะครับ เทคนิคลับเนี่ยสามารถดูในนี้ได้ครับ แต่ว่าเทคนิคลับกว่าอยู่ใน Open Chat นะครับผมอ่าเรามาที่ ChatGPT กันนะครับอ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้นะครับให้เรากดกดบวกนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Mode Agent นะครับอ่า Mode Agent เนี่ยมันจะเป็นรูปเหมือนกับเป็นเอ่อตัวเมาส์อ่า
โหมด agent เนี่ยมันมีไว้สำหรับทำอะไรและเพื่อใครครับ
Mode Agent เนี่ยถ้านึกภาพครับ คุณต้องการเรื่องอะไร เดี๋ยวฉันทำให้อ่านะครับแปลว่ามันก็จะเป็นงานอะไรที่เอ่อปกติแล้วเนี่ยเราอะสั่งเขาและเขาอ่ะก็จะเอาไปทำต่อให้เลยจนจบ เป็นงานเกี่ยวกับงานแบบงานเอกสารงานพื้นฐานงานค้นหางานจองตั๋วคือเหมือน butler ครับพี่พี่ก้องเวลาเรามีแบบโทรศัพท์เป็นเลขาส่วนตัวและ assistant นะครับอ่า feel นั้นเลยครับผมอ่า
อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่ก้องมีพร้อมมาแล้วนะครับ สมมติอ่าจากที่เราคุยกับคุณจูนแล้วก็ พี่วุ้นจะสั่งมัน หก อย่าง อันแรกบอกว่าให้มันลองไปเข้าที่ Marketplace ดูนะครับอ่าลองเป็น Lazada Shopee นะ แล้วก็ให้ลองไปหาหน่อยว่ามีร้านค้าไหนที่ขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสินค้าบนบูสของเราบ้างพี่วุ้นก็แนบลิงก์ ไอ จี ของที่บนบูสไปนะครับผม อันที่สองเนี่ยพอหาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้มาหาด้วยว่าเฮ้ยแล้วคู่แข่งทางตรงทางอ้อมมีหรือเปล่า หาให้หน่อย ข้อ สาม ครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเทียบราคาสินค้าพร้อมทำ Excel เปรียบเทียบให้ด้วยนะครับ ไม่พอครับ Excel เสร็จปุ๊บให้ you ใส่รายละเอียดสินค้า แล้วก็แต่ร้านด้วยว่าว่าคุณใส่ description อะไรมา แล้วก็ไปทำใน Google Doc ให้ด้วยนะ พร้อมดาวน์โหลดแบบแยกร้านค้าให้ด้วย แล้วไม่พอครับจัด ranking ให้ด้วยว่า top สิบ พร้อมขอลิงก์ ยู อาร์ แอล แต่ร้านค้าเพื่อให้ทีมงานเข้าไปดูง่ายๆด้วยว่าแต่ร้านค้าขายอะไรวะ เป็นยังไงบ้างนะครับอ่าสุดท้ายทั้งหมดทำ
ครับ
presentation แบบ infographic เพื่อทำเป็น day to day change log ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
อืม
ปกติถ้าแบบนี้บอกทีมงาน
พี่ก้องเอาจริงๆไหมหนึ่งถึงสามวันค่ะ
เออ หนึ่งถึงสามวัน
ค่ะหนึ่งก็คืออาจจะอยู่แค่หนึ่งถึงข้อสองแค่นั้นเอง
ฮะอาจต้องทำกับเพื่อนด้วย
ค่ะ
สองถึงสามคนช่วยกันทำ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ทีมงานบอกเดี๋ยวจะขอช่วยกันทำนะ หนึ่งถึงสองวัน อันนี้ภายในกี่วันครับ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าใช้เวลานานนิดนึงครับ ประมาณน่าจะประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับอ่า
ฮะ
ยี่สิบนาทีอันนี้คือนานแล้วนะคะ
นะครับต่อไปนี้ทุกอย่างก็จะเร็วขึ้นนะครับอ่าทีนี้นะครับพอเราได้ปุ๊บใช่ไหมครับเราเราสามารถกดก็กดส่งธรรมดาเลยครับอ่าซึ่งความแตกต่างระหว่าง agent กับ ChatGPT ปกติก็คือ ถ้าเป็น ChatGPT ปกติมันก็จะได้เลยครับ นี่คือข้อมูลที่นี้ใช่ไหมครับอ่ามันก็จะไปสร้างคอมพิวเตอร์แยกขึ้นมาครับนี่ครับตอนนี้มันไปเปิดคอมพิวเตอร์โลกคู่ขนานมาแล้วนะครับอ่าพี่วงสังเกตมือนะครับ ไม่ได้จับเมาส์เลยนะครับ ไม่ได้จับ
อืม
โอ้ยนี่มันเข้าไป Lazada จริงๆด้วยไป
คีย์บอร์ดเลยนะครับ มันเข้าไป Lazada
Shopee ไป ไอ จี
ใช่ครับ นี่มันขยับเมาส์ขยับหาข้อมูลหาไปเอง ไปดูก่อนซิว่าสินค้าของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
นี่นี่มันไปจริงหรือว่ามันทำภาพไว้เพื่อให้เพื่อให้รู้ว่ามันทำงาน
ไป ไปไปจริงครับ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 อ่าเพราะว่าในการใช้งานของ
มันไปจริงใช่ไหมมันไปจริงใช่ไหม
agent เนี่ยเราสามารถจะกดเข้าไป take over หน้าจอปัจจุบันของมันได้ด้วยเนี่ยครับมันก็ไปเริ่มหาบนบูธแล้วนะครับให้
อืม
มันไปเข้า Shopee ว่ะ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะเราบอกว่าขอไป Shopee Lazada เมื่อกี้มันไปเก็บข้อมูลก่อนแล้วว่าสินค้าเราคือบนบูธมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ
อ๋อ เฮ้ยมันเข้าจริงว่ะมัน
ใช
มันเข้า
นึกว่าเข้าเล่นๆ
่
มันเข้าจริงครับอ่าเนี่ยมันเข้าจริงครับนี่นั่นหมายว่ามันกำลังหาใดๆอยู่นะครับ Shopee
เออ
ซึ่งของจริงเราก็สามารถจะไปทำอย่างอื่นได้แล้วมันมันก็เหมือน
ครับ
อืม
กับพนักงานก็ไปจุมปุ๊กแล้วก็ทำคอมพิวเตอร์ทำนะครับ
อืม
คุณจูนพี่ก้องสามารถจะสั่งแบบนี้ให้มันทำเป็น schedule ได้ เช่นสมมุติเราบอกว่าทุกๆวันจันทร์เจ็ดโมงเช้า you ทำให้หน่อยดิ
เออ
เราตื่นเช้ามาเจ็ดโมงครึ่งเสร็จแล้ว
ทุกๆวันตอนเช้าให้ไปหาข้อมูลจากเพจดังต่อไปนี้
ครับ
ข่าวการเมืองเศรษฐกิจเอามารวบรวมให้เราได้
ครับ ครับ ราคาทอง
เออ
อืม
ราคาหุ้นทุกๆวันสี่โมงครึ่งจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้น
ครับ
Settrade ปิดเท่าไหร่ you เอาราคาห้า top เอ่อ เอ็ม เอ ไอ เซ็ตร้อยมาให้หน่อยแล้ววิเคราะห์ให้ด้วยเสร็จปุ๊บทำกราฟเสร็จพร้อมกับส่งเมลให้เราด้วยอย่างที่บอกครับว่ามันคืองานอะไรก็ตามที่เป็นงานที่ปกติถ้าเราสั่งเขาอะถ้าสั่งทีมงานอะแล้วทีมงานต้องเปิดหน้าจอคอมเพื่อไปทำอะไรบางอย่าง
ครับ
Chat Agent สามารถทดแทนได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะวันนี้นะครับ
ครับ
อื้อฮือ
นะครับเนี่ยเนี่ยมันก็เริ่มไปหา Lazada แล้วไปลองดูซิว่ามีใครขายโบนบูธป่ะสมมุติว่าเนี่ยครับเราอาจจะบอกเราเรื่องเจอเรื่องสินค้าลิขสิทธิ์บางทีเราเจอสินค้าแปลกปลอมแล้วเราต้องแบบอย่างเงี้ยอย่างพี่ว่าขายสินค้าเหมือนกันครับคุณจูนแบบบางทีมันมีของปลอมเนอะแล้วเราก็แบบต้องไปนั่งดูว่ามันมีร้านค้าไหนเปิดร้านโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ Marketplace มันเปิดง่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็แทนที่จะให้น้องเขาไปเสียเวลานั่งมานั่งค้นหา keyword ก็สั่ง agent ไปเลยว่ามีใครขายสินค้าฉันไหมฉันไม่ได้เปิดตัวแทนนะเธอมาเปิดได้ยังไงก็ทำได้
อืม อื
พร้อมทำเสร็จปุ๊บร่างอีเมลเพราะว่ามันเป็น
ม
ChatGPT ครับดังนั้นเนี่ยเจอร้านค้าที่ส่ง description ร่างอีเมลคุณเป็นนักกฎหมายให้คุณร่างเมลมาเพื่อเตรียมฟ้องส่ง Lazada Shopee ได้เลยอะไรเงี้ยครับเหมือนคุณมีนักกฎหมายในองค์กรเลยทันทีเลยครับ
อืม
คนทำแบรนด์เหมือนกับเราเยอะไหม ตอนนี้มีกี่แบรนด์
ตอนนี้ก็เริ่มตาม ๆ มา มี มี ห้าหก แบรนด์ค่ะ ไล่ ๆเขยิบกันเข้ามาแล้วค่ะ
อ๋อ
เราเรามาถูกทางใช่ไหมครับอ่าเรามาถูกทาง
ค่ะ
พี่ง่วงครับ อันนี้ขอเป็นความรู้ครับ ในระหว่างที่เราสั่งน้องน้อง ChatGPT เนี่ยครับ เราปิดหน้าจอแล้วไปทำอย่างอื่นได้ไหม ไปเข้าไปดู YouTube เข้าไปทำงานอันอื่นได้ไหมครับ
ก็โดยปกติครับสามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้เลยครับจะมีเพียงแค่บางอันสมมติถ้าเราสั่งบอกว่าให้ไปดูใน Facebook ไอ จี หน่อยพวกเนี้ยครับมันอาจจะแบบพี่เดี๋ยว sensitive นะพี่พี่มั่นใจเปล่าพี่ standby ดีไหมมันจะมีแค่แบบบางโซเชียลมีเดียที่เราเข้าไปอาจจะต้องแบบ standby นิดนึงครับแต่ถ้าเป็นเข้าเว็บหาข้อมูลอะไรทั้งหมดทำ PowerPoint ทำอะไรเงี้ยจองตั๋วไม่ต้องครับก็คือสามารถจะปล่อยแล้วก็ทำได้เลย
ครับ
ผูกไงอะย่าจังแม่
หมดห่วงเรื่องขยะ เปลี่ยนมาใช้ถุงขยะหูผูกฮีโร่ ผูกง่าย ไม่เลอะมือ
หอมหอม
มั่นใจใช้ถุงฮีโร่ ตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคน
ใกล้เสร็จแล้ว
ก็เมื่อกี้เราสั่งไปทั้งหกอย่างแล้วนะครับอ่าเรามาดูครับสรุปคู่แข่งนะครับมีใครบ้างครับอ่าที่มันเข้ามานะครับมี พี แอล Food อ่ามีมีอมาริตา มีโบนบโบนบอสอมาริตาก็มีนะครับของ Lazada เห็นไหมครับซุปไก่ตุ๋นเสริมคอลลาเจนเห็นไหมครับนี่นี่ครับ Low จี ไอ อ่าก็จะเป็นอันดับทั้งหมดนะครับที่เป็นสิบอันดับนะครับมีผงซุปกระดูกวัวนะครับนี่อ่าแล้วก็บอกว่าอันนี้แต่ว่าบน Shopee ยังไม่พบสินค้าของบนบูธก็ถูกต้องครับเพราะว่าเราตอนนี้เรายังไม่ได้ไป expand ไปที่ตรงนั้นนะครับอ่าดังนั้นนี่ก็จ้างอิงกับตัว Lazada และเว็บไซต์สุขภาพอื่นๆ
โอ้ยมีอันนั้นตั้งสองพันสองเนี่ย
ที่ อะไรนะครับอันนี้อ่า
สองพันสองยี่ห้ออะไรอะ
ราคา Fit Food Health Healthalicious นะครับอ่าก็เดี๋ยวเราไปดูได้ครับเพราะว่าเราสั่งไว้ว่าขอลิงก์ด้วยนะครับอ่านั่นแปลว่าวันนี้กว่าที่เด็กเขาจะไปหาใน
อืม
Lazada Shopee อ่ะท้อก่อนเพราะอะไรครับมันเป็นปลายเปิดมากเลยครับคุณจูนโบนบูธแล้วไงวะผงผงกระดูกเหรอมันมันมันหายากแล้วแบบมันกว้างมากแล้วมันใช้เวลามากแต่เมื่อกี้ทั้งหมดที่เราคุยกันนะครับเพราะเรา
ค่ะ ค่ะ
fast forward นะไม่ถึงสิบนาทีนะแป๊บเดียวเองนะครับอ่าทีนี้ครับอ่ะเราสั่งให้มันทำ
ครับ
Excel เปรียบเทียบเนอะนะครับนี่มาแล้ว Excel ครับซึ่ง Excel ก็สามารถจะกดดาวน์โหลดได้อันนี้เป็น Excel ที่แต่ละไฟล์ที่เมื่อกี้เป็นซอสใช่ไหมครับอ่ามีอ๋อเขาไปดู
อืม
ซี พี มาให้ด้วยเพราะว่าเขาคิดเผื่อครับว่าบนบูธยังไม่ค่อยมีในอันนี้มันไม่ค่อยมากพอก็ไปหาที่มัน relevant หรือใกล้เคียงให้เราด้วยนะครับอ่าทีนี้
อ๋อเพราะเพราะอาจารย์พี่ง้วงบอกว่าทั้งคู่แข่งทางตรงและทางอ้อม
ทางตรงและทางอ้อมอ่าเห็นไหม
อ๋อ
มันก็เลยมา มันทำตามหน้าที่เรามากเลย แล้วก็มีทำเป็น zip มาให้แล้วครับว่าทำเป็น Markdown รายร้านค้าเลยว่าแต่ละอันรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยมีเป็น .zip เลยนะครับ เดี๋ยวเรามากดดูดีไหมครับอ่า ขออนุญาตเปิดสักครู่หนึ่งนะครับ หน้าตาเป็นยังไง เราก็กดเข้าไปรูปเห็นไหมครับ นี่แต่ร้านค้ามาหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมหน้าตาอันนี้อ่าอันนี้อ่าเอามันแยกร้านค้าให้ เป็นเหมือนกับเป็น summarize ง่ายๆครับ Pure Food ราคาเท่าไหร่แพลตฟอร์มอยู่ไหน รายละเอียดอ่านี่นะครับอ่ามี Inno นี่นะครับอ่าซึ่งก็อยู่ที่เราสั่งงานเลยนะครับเมื่อกี้เราก็สั่งแบบประมาณนี้มันก็เลยได้อย่างนี้มานะครับ
อืม
ไม่พอครับเราบอกให้ทำอินโฟกราฟิกนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับอินโฟกราฟิกเนี่ยเราเอามาเป็นกับเหมือนเริ่มต้นได้ เพราะว่าตัว AI Chat Agent เนี่ยมันเพิ่งมาไม่นานไม่น่าจะเกินเดือน สอง เดือนครับ ดังนั้นไอ้ตัวอินโฟกราฟิกเป็นเรื่องที่ ค่อนข้าง ท้าทายของตัว agent ที่มันจะทำให้แบบสวยตามใจเราอะไรเงี้ย แต่ว่าเราตรงนี้ไปทำต่อได้นะครับเราก็สามารถจะได้ตัว Presentation ที่เป็นเบื้องต้นอย่างนี้ครับนี่อันนี้ครับนี่ก็จะเป็น Present ที่มันทำให้เรานะครับอ่าใน อี พี ก่อนๆหน้านี้จะมีเรื่องของ Gamma ใช่ไหมครับ เราก็เอาไอ้ไฟล์เนี่ยไปลงใน Gamma แล้วบอกทำให้มันสวยขึ้น มันก็จะสวยขึ้นทันทีเลยนะครับ
ครับเป็นไงบ้างครับน้องจูน
เนี่ย
จนเพิ่งรู้ว่าเนี่ยคือบางบางแบรนด์นะคะไม่เคยเจอเลยว่าอันเนี้ยมีมีแบรนด์นี้เกิดขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้ว่าเฮ้ยมันมีแบรนด์นี้ด้วยแล้วเหมือนที่พี่ก้องบอกว่าเฮ้ยน้ำซุปอะไรวะสองพันสองร้อยสามสิบเก้าบาทจนว่าแล้วมันคืออะไรอะอืมอัน
อืม
เป็นผงซุปกระดูกวัว
ใช่
แล้วก็อันนี้ครับเป็นเทคนิคสำหรับคุณจูนเพิ่มเติมนะครับ ก็คือพอเราทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันจะมีตรงที่เป็นเหมือนกับไข่ปลาจุดสามจุดครับสมมุติคุณจูนบอกว่าเฮ้ยงานงานนี้มันเป็นงานที่แบบ
ค่ะ
แอบ routine นิดนึงครับพี่ก้องพี่คุณจูนดังนั้นเนี่ยเราสามารถจะกดคำว่าที่เป็นรูปนาฬิกาครับคำว่าตาราง แล้วเราก็สามารถจะ
อืม
schedule ได้เลยครับว่าให้เขาอะทำอย่างเงี้ยซ้ำ ทุกเดือนหรือทุกวันหรือทุกสัปดาห์หรือทุกอะไรก็แล้วแต่ครับแปลว่าสมมติถ้าเราบอกว่ามันมีงานบางอย่างเช่นการทำ
อืม
social listening อ่าตอนนี้มีคนพูดถึงแบรนด์เราแบรนด์ยังไงบ้างในช่วง
ค่ะ
เจ็ด วันที่ผ่านมาแปลว่าทุกๆวัน
อืม
เจ็ดโมงเช้าเราอาจจะให้เขาเนี่ยเปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็มานั่งหา Google Trend หาเอ่อเกี่ยวกับ keyword ในพันทิปในเอ่อเกี่ยวกับอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพื่อได้แล้วก็ทำ present ให้เราได้
ค่ะ
เราตื่นเช้ามาปุ๊บเราก็ได้ report พร้อมใช้งานได้เลยครับผม
ค่ะ
อ๋อผมอยากได้คอนเทนต์ทุกๆเช้าสรุปข่าวสรุปรายการก็มาให้ผมได้ทุกๆเช้าเหมือนกัน
ได้ครับ งานอะไรที่จะต้องเปิดคอมพิวเตอร์ แล้วงานงานนั้นสามารถที่จะเป็น Public Figure ได้แปลว่าถ้าเป็นคนปกติก็คงกดเข้าไปค้นหาได้ แต่พอใช้ เอ ไอ ปุ๊บมันมันมันใช้ความเร็วในการทำงานเร็วกว่าครับผม
ครับ
อืม
ก็ไม่ต้องนั่งรอ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแบบเราเมื่อกี้นี้มีเสิร์ฟให้เราทุกๆเช้าหรือ
ใช่
อ๋อ
ทุกวันที่เราต้องการ
ค่ะ
ใช่
เป็นไงบ้างเจออาจารย์ง่วง
ดีมากๆดีมากๆคือประหยัดเวลามากๆพี่ก้องแล้วประหยัดประหยัดทรัพยากรคนด้วย
ใช่
ค่ะ
ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะไม่ถูกใจแต่ก็ถือว่า ดีกว่าที่จะเริ่มต้นจากศูนย์
ถูกต้องค่ะ
อันนี้เอาไปให้ทีมพัฒนาต่อได้
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อาจจะไม่ถูกใจนะวันนี้ แต่ก็สามารถเอาไปต่อยอดเอาไปทำอย่างอื่นได้อย่างแน่นอน
ค่ะพี่งวนคะเหมือนเลขาส่วนตัวเลยอย่างเงี้ยต่อรายเดือนเนี่ยต้องเสียเงินเท่าไหร่เหรอคะ
เอางี้ก่อนถามก่อนปกติแล้วเนี่ยเลขาส่วนตัวปกติถ้าเกิดเราจ้าง rate อะเริ่มต้นเท่าไหร่ครับคุณจูน
สามสี่หมื่นโดยประมาณนะคะ
สามสี่หมื่นใช่ไหมครับอ่า
ค่ะ
agent หรือเลขาตัวเนี้ยครับก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราสมัคร ChatGPT ปกตินะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีทั้งแบบ
ค่ะ
ChatGPT Go แต่ว่าปัจจุบันถ้าเกิดจะใช้ฟังก์ชันเนี่ยก็คือตัวที่เป็น ยี่สิบ เหรียญหรือเราสัก เจ็ดร้อย บาทนะครับเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยครับ
ค่ะ
สี่สิบ ครั้งต่อเดือน นั่น
อืม
สี่สิบครั้งต่อเดือน
แปลว่า ใช่ครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดไม่รวมกับการใช้ ChatGPT แล้วก็ Sora เมื่อ อี พี ที่แล้วใช่ไหมครับเราสามารถใช้ ChatGPT Agent เนี่ยได้ฟรีเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในแพ็กเกจที่เราใช้กันอยู่แล้วตั้ง
อืม
สี่สิบ ครั้งต่อเดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคุณจูนมีงานอะไรที่ สี่สิบ ครั้งใช่ไหมแปลว่าเฮ้ยอยากให้เลขาคนนี้ทำงานวันละหนึ่งครั้งจังเลยแปลว่าครอบคลุมงานนั้นทั้งเดือนแล้วแปลว่างานนั้นคุณจูนไม่ต้องทำแล้วครับก็ประหยัดเวลาแบบถาวรได้เลยครับผมอย่างที่เราบอกครับถ้าวันนี้เราเราเราวาร์ปกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีแบบนี้นะครับแล้วนึกภาพต่อไปว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนนี่นี่เปิดคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับจองตั๋วเช็คแชทก็ได้นะครับเช็คใครทำแชทเกี่ยวกับแชทนะครับเช็คว่าวันนี้ปัจจุบัน
อืม ค่ะ
Messenger มีคนตอบแชทหรือเปล่ามีคนพิมพ์ไลน์อยู่หรือเปล่าเช็คได้หมดเลยครับดังนั้นเนี่ยแล้วปีหน้ามันจะเป็นยังไงบ้างคือดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนติดตามเทรนด์มากๆเลยครับโดยเฉพาะใครที่ติดตาม
อืม ค่ะ
AI Angel นะครับก็อยากจะให้เรียนเชิญนะครับเข้ามาเป็นกลุ่ม community ร่วมกันนะครับเพราะว่า เอ ไอ มันคือ lifelong learning ครับมันคือมันมันมันไม่มีแล้วแหละว่าแบบจะหยุดหยุดเรียนรู้เพราะว่ามันเรียนรู้ทุกๆวันเพราะ เอ ไอ ก็ปรับตัวทุกๆวันเช่นกันครับ
ค่ะ
เอ ไอ เก่งขึ้นแน่ เอ ไอ เรียนรู้ทุกวัน เราก็พร้อมที่ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับ เอ ไอ แล้วสามารถที่ทำงานของเราให้เติบโตโดยมี เอ ไอ เป็นผู้ช่วยของเราได้ ก็เข้ามาติดตามใน ไลน์ Open Chat ของเราเข้ามาเรียนกับเรา เพราะพี่งวงกำลังจะเปิดคอร์สกับเราเดือนหน้าแล้ว เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรามาเรียนมาดูรายการของเรา
ครับ
AI Angel นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้ง
ค่ะ
น้องจูน ขอบคุณพี่งวงมากๆเลยนะครับพบกัน
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ใหม่นะครับเอไอ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Angel ทูตสู่เอ ไอ ครับ